สวัสดีก็อยู่กับน้องตี๋มายด์กันนะครับ วันนี้เราจะมีบทสัมภาษณ์เล็กน้อย
ครับ จ้ะ
ประมาณ 50-60 คำถาม
ร้องไห้ก่อน
อยากจะให้ มายแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมสวัสดีครับผมมายนะครับจิณณะพิชิตโอภากุลครับ
ครับผมตอนนี้คืออายุเท่าไหร่แล้ว
27 ปีครับ
27 ปีเกิดพ.ศ. 36ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ทำไมมายถึงชอบโกคู
ชอบตั้งแต่ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ครับใช่
แล้วเราชอบตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวไหน
แฮร์รี่เลยฮะเป็นพระเอก
เป็นพระเอกเลยใช่ไหม
เก่ง
เฮอร์ไมโอนี่ไม่ชอบหรอนะโตมา
ฮะ ฉลาดไป
อ๋อ ตอนนี้คือทุกคนเนี่ยอยากรู้ว่าเรื่องหัวใจตอนนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง
โสดครับโสดแบบโสดเลย
โสดสนิทเลย สนิท
มากๆแห้งไปเลย
กี่ปีแล้ว แห้ง
ฮะจริงๆอ๋อเหรอไม่ใช่ว่าแห้งเหรอไม่คือแบบตอนนี้คือแบบไม่ได้โฟกัสอะไรมากอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่มีใครเข้ามาคุยด้วยงงเหมือนกัน
ไม่ใช่คำว่าแห้งลูก อันนี้คือโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ด้วยแม่เกษียณด้วยอะไรด้วยครับ
โอเคอันนี้มาเข้าเรื่องงานดีกว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องงานไปแล้ว
อ่าได้เลยครับ
ตอนนี้เรามีผลงานเรื่องอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็เป็น TharnType The Series season 2ครับใช่เป็นเทคโน
เราเป็นเทคโนใช่ไหมในบท TharnType อ่ะกับตัวเองอ่ะเทคโนกับนิสัยของตัวเองมันแตกต่างกันบ้างไหม
โอ้แตกต่างกันสุดขั้วความจริงผมเป็นคนเงียบๆฮะ
หรอ
เอ้ยเดี๋ยวดิ
ขอโทษ
แล้วทุกคนในห้องนี้ตอนนี้เงียบหมดเลยนะเกรงไปหมดเลย เกรงยิ่งกว่าสิ่งใด เป็นคนแบบเฮฮาบ้างครับผมแต่ว่าพอมันจะมี comfort zone อยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ safe zone ของเราอะไรอย่างนี้ที่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเลยซึ่งไม่ค่อยได้บอกใครอยู่แล้ว
ในบทในซีรีส์เนี่ย อ่านอ่ะเราเติมเองบ้างป่ะ
เฮ้ย เรียกว่าจังหวะเวลาตอนนั้นเราก็ต้องเล่นไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นดีกว่า
แต่ว่า ที่เราดู อ่ะเราเห็นว่าเฮ้ย
จ้ะ
เราเล่นเกินเบอร์มากนะ แบบว่า
คือดีหรือไม่ดีอ่ะ
ดีดีแบบ
อ๋อดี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 เล่นเติมไปบ้างบางส่วนอะไรอย่างนี้
คืออยากรู้ว่าวันนี้ทำไมมายถึง มาจัดงานวันเกิดที่นี่ครับผม
ก็ปกติแล้วอะครับ วันเกิดปกติทุกวันที่ผ่านมามันก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งสำหรับเราอะไรเงี้ยฮะเพิ่งจะมีคนให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้อะไรเงี้ยฮะเรารู้สึกว่าเราดีใจมากๆเลยเรารู้สึกว่าโอเคเรา มาทำบุญดีกว่าไหมอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สถานที่นี้ มันกว้างพอสำหรับคนที่จะมาร่วมงานครับ
เราเคยมาทำบุญที่นี่ก่อนไหมหรือว่าไม่เคยเลยนี่ที่นี่ครั้งแรก
เคยครั้งหนึ่งครับนี่คือเป็นครั้งที่สองครั้งแรกสุดเลยครับก็ ของกราฟ
ของครับ
ใช่วันเกิ
ครับก็มาที่นี่ด้วย
ดกราฟใช่ครับวันเกิดกราฟ เคยมาที่นี่ด้วยผมก็มาเล่นกับกราฟที่นี่แหละ
ครับ
พี่กราฟพี่มิว
อืม เมื่อวานเนี่ยเราเห็นว่า ไม้ไป
ประกาศรางวัล
รางวัลใช่ที่สุนทรา
ใช่
เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างณวิธีที่เราขึ้นไป
โหตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นกลัวพูดผิดกลัวนู่นกลัวนี่กลัวหมดเลยเพราะว่ารางวัลมันก็สำคัญไม่ว่าจะรางวัลอะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้สำคัญตรงที่ว่ามัน
กล่าวว่า
เหมือนคนให้ความสำคัญตรงนี้มากด้วย ผู้เข้าชิงเยอะสิ่งอะไรเงี้ยฮะเพราะว่ามี10กว่ารายชื่อเลยมั้งเท่าที่ผมเห็นอะไรเงี้ยฮะแล้วรวมถึง มัน แฟนคลับเยอะด้วยตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็กลัวประกาศผิดมองแล้วมองอีกเอานิ้วจิกไว้ก่อนเลยชื่อนี้นะ กลัวฮะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมคนเยอะมากเลยนะเมื่อวาน
ใช่ครับผมถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่แล้วครับก็มัน ยังไงดีล่ะ ไม่เคยทำมาก่อนเลยฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันใหม่ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกก็ทำได้ครับ
เราเห็นไหมว่าเรามี feedback เรื่องการแสดงของเราบ้างไหม
ก็เห็นครับทั้งในมุมมองทั้ง ดีและก็มีเชิงอยากให้ปรับปรุง
ครับผม
ครับผมแล้วก็รับฟังทั้งสองด้านครับเรารู้สึกว่าด้านปรับปรุงเนี่ยสำหรับเรามองว่า เขามองในจุดบอดของเราเงี้ยเราก็ควรจะปิด pain point ต่างๆอุดรอยรั่วของเราไม่ให้มันรั่วมากกว่าเดิมฮะในเมื่อเขาให้ความสำคัญเขากด เสียค่าเน็ตเสียค่าเวลาดูเนี่ยเขามาดูเราแล้วแล้วเขาให้ความสำคัญกับเราเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเขากลับไปด้วยใช่
โอเคครับผมเมื่อกี้เราเห็นเรานั่งคุยกับมายใช่ไหมเห็นว่างานมายมีงานประจำด้วยเนี่ยเราเนี่ยในวงการอะเราชอบแบบไหนมากกว่างานประจำกับในวงการ
ก็บอกอย่างเงี้ยฮะว่า รักงานทั้งสองแบบครับอย่างงานแรกเงี้ยมันเป็นงานเลี้ยงชีพ มันได้เงินเดือนตลอดเวลาเพื่อจุนเจือครอบครัวเราด้วยอะไรด้วยส่วนงานเลี้ยงความฝันของเราก็คืองาน วงการบันเทิงที่เราฝันมาตั้งแต่เด็กเราก็ manage ออกมาให้มัน balance กันนะครับผม
ครับ
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วตอนนี้คืออยากให้ตี๋มายด์เนี่ยฝากผลงานหรือว่าช่องทางการติดต่อหน่อยว่าอยากให้ตี๋มายด์อะรู้จักตัวเองมากขึ้น
ฝากผลงานด้วยนะครับ TharnType The Series ซีซั่น2ครับอยากให้ทุกคนติดตามรับชมกันต่อไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งทิ้งกันกลางทางครับเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างมันยังมีปมของมันอยู่และเดี๋ยวจะมีเฉลยในตอนหลังแน่นอนฮะผลงานในอนาคตครับผมตอนนี้รักนายไมไลท์ครับแต่ว่าดูกำหนดการก่อนครับว่าจะยังไงแล้วก็อีกหลายๆเรื่องตามมาก็ต้องรอทางแม่แปดครับเป็นคน confirm พี่มายครับทำยังไงให้ สดใสร่าเริงได้ตลอดเวลาเลย คิดบวกครับอย่าไปคิดลบอะไรมันมาก <laughs> คิดบวกเยอะๆนะฮะแล้วก็ มองเขาเรียกว่าอะไรล่ะเราเคยแบบไปงานมาอะไรเงี้ยฮะรู้สึกว่าเอ้ยมันเหนื่อยมันร้อนมันนู่นมันนี่มันนั่นทุกคนมีความทุกข์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยฮะเราลองปรับมุมมองว่าเรามาตรงเนี้ยเราได้อะไรเรามาตรงเนี้ยเรามีความสุขไหมมองที่ความสุขมากกว่าความทุกข์ครับผมมองข้ามทุกข์ไปเอาสุขเข้าว่าแล้วเราจะมีความสุขในที่ที่นั้นครับคำถามที่2ครับอยากถามพี่มายว่า วางแผนในการใช้ชีวิตในอนาคตอย่างไรบ้างครับผม อย่างไรบ้างหรอ
อือฮึ
ตอนนี้วางแผนไว้อะฮะณปัจจุบันเลยครับเรารู้สึกว่าตอนนี้เราเริ่มมีพื้นฐานในวงการบันเทิงมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำงานในวงการให้มันได้นานตลอดไปเพราะว่า คนดังอะมันมีเยอะแยะ
อืม
คือลูกใหม่มันมีเยอะแยะแต่ทำยังไงให้เราอยู่ในวงการได้นานที่สุด
อือฮึ
นั่นแหละฮะสำคัญมากๆเลยอยู่ยังไงให้มันเป็นที่รักนะฮะผมของใครหลายๆคนของผู้ใหญ่ของเพื่อนร่วมงานการไม่สร้างศัตรูดีที่สุดครับมาคำถามที่ 3ต่อ
อืมต้อง
ฮะ
อ๋ออันนี้คำถามยาว
คำถามยาวมาเลย ประมาณ4 บรรทัดครึ่ง
เรียงความ
ขนาดหนึ่งหน้า A4
โอเคอยากถามว่าถ้าไม่ใช่บทเทคโนอยากเล่นบทไหนในเรื่องTharnTypeคะ แล้วเลือกนักแสดงคนอื่นมาเล่นเป็นเทคโนจะเลือกใครอยากเป็นใครเหรออยากเป็นไอ้ไทยฮะและไอ้ไทยอะไรเป็นเทคโนอยากตบหัวมันฮะง่ายๆเลยอยากตบหัวมันกลับเจ็บ
ทำไม แล้วบวกก็
<laughs> นั่นแหละอยากตบหัว
เขาตบจริงไหม
โอ้คุณ
โอ้คน
กี่ take กี่ take ต้องถามก่อนกี่ take
หลายเทคมาก
โอ
จริง้
แล้วมันก็ขำอยู่นั่นแหละขำเก่งโอ้โหเล่นอะไรก็ขำไปหมดโอ้ตายคนหยุดก่อนโอ้มาคำถามต่อไปครับอยากรู้ว่าเลขใน IG 244165คืออะไรคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมลองไปหาศึกษาดูรับรองว่าดีครับผมโอเคคำถามต่อไปฮะไม่อยากจะบอกเลยคืออะไร
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
อันนี้คำถามสุดท้ายแล้วนะ
คำถามสุดท้ายครับขอบรรทัดเดียวเท่านั้น
น่าจะบรรทัดเดียวแหละ
น่าจะมาสัก4บรรทัดเลยฮัลโหล โอเค ฝากถามพี่ไมค์ค่ะว่ามีงานพิธีกรติดต่อมามากขึ้นสนใจจะเอาดีทางด้านนี้ไหมเพราะ feedback มาออกมาดีมากเลย เหรอฮะดีใช่ไหม
ใช่จริงนะจริงดีจริงจริง
วันนั้นดีมากจริงๆนะ
ใจเย็นทุกคนอย่าอวยมากตกใจ
เอ้ย
<laughs> ไม่เรารู้สึกว่ามันสนุกครับผมกับการขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วเราพูดอะไรอย่างเงี้ยครับให้คนได้ทำตามอะไรเงี้ยฮะรู้สึกว่าโอเคนะเราเป็นคนควบคุมบนเวทีอะไรเงี้ยมันชอบสนุกมันสนุกครับผมแต่ถามว่าตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นเท่าที่ ถามว่าออกไปประกาศเวทีวันนั้นอะกับการเป็นพิธีกรอะพิธีกรดูไม่ตื่นเต้นนะสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันสนุก
ใช่ไหม
ใช่ถ้าเราสนุกกับสิ่งที่เราทำอะมันจะไม่ตื่นเต้น
เป็นตัวของตัวเองด้วยนะ
เกินไปบางที <laughs> ดูล้นนะฮะอันไหนก็ดีก็ดีฮะอันไหนไม่ดีก็ติชมได้ครับก็จะปรับปรุงตัวครับ
โอเคครับผมอันนี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ5 คำถามนะครับผม
ใช่
อ๋อมีคำถาม Exclusive 2อัน
เออ เอาอยู่ๆก็จับขึ้นมาไหนบอก5คำถามฮัลโหลโอเคมา Exclusive อ๋อ
อ่ะ ให้เลือก
มาเลือกมาเลยนี่
อ่ะ
อืม
คือจับมาไม่เหมือนกันว่างั้น
ไม่เหมือน
กี่บรรทัดก่อน
บรรทัดเดียว
บรรทัดเดียว
อ๋อ
มั้ง
ไม่ใช่2บรรทัดละเห็นว่าตี๋มายด์ครับ กุมความลับของมิวกราฟช่วยเปิดเผยความลับสักเรื่องได้ไหม
กลุ่มความลับจริงเปล่า
โอ้ยไม่จริงเราไม่ใช่คนกุมความลับขนาดนั้น
แต่เราเมาเก่งมากเลยนะ
บอกเลย ในเรื่องของ
อ๋อ <laughs> อยู่กับ
มิวกราฟเหรอ จำ Urban Decay ล่าสุดได้ไหมฮะ
จำได้
ถ้าเห็น react ผมก็คืออันนั้นแหละครับว่าโดนไม่โดนโอเค ง่ายๆเลย โอเคครับ
โอเคครับผม
สุดท้ายนี้
สุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านแล้วก็ตัวของผมเองนะฮะและยังไงก็ฝากด้วยนะครับเจ๊กะเฮียนะครับผมยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารดีๆนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณพิธีกรอีกสองท่านนะครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณตี๋มายด์ด้วยนะครับ
ับครับ
ที่กรุณาวันนี้มาเป็นพิธีกรให้เราขอบคุณมาก
ใช่
เฉยเลย
ครับผม